สวัสดีค่ะ สวัสดีFC ทุกคนนะคะ วันนี้จีจะไปบ้านแม่นะคะ ไปตอนนี้เลยนะคะ ไปด่วนเลยนะคะ ไปบ้านแม่ไปด่วนเลย เพราะว่าน้องชายนะคะ น้องชายเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ จะมาหาจะมาเยี่ยมนะคะ ตอนบ่าย 3มาแล้วมาจอดรถอยู่ข้างหน้านี่ไม่ยอมลงทุกคน น่าโมโหจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ทุกคน ไม่เห็นหน้าน้องชายนี่มา จะเป็น
ไปไม่ได้ค่ะ
2-3 ปีได้แล้วมั้งไม่เจอหน้าน้องชายเนาะ ไม่ได้เห็นหน้ากันนานมาก แล้วทีนี้เมื่อกี้น้องชายโทรมาบอกว่าจะเข้ามาหาภายใน 30 นาทีนี้ จีจะรีบไปทุกคนจะรีบไปหาน้องชาย
ขอรถจักรยานไปได้ไหม
เดี๋ยวเราไปเจอกัน
มันมีขอรถ
ที่บ้านแม่นะคะ
จักรยาน
ไปดูว่าน้องชายเรามาจริงหรือเปล่า จะมาหลอกหรือเปล่า มาหลอกเราให้เราดีใจให้เราไปหาหรือเปล่า โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านแม่กันเนาะ ไปบ้านแม่เราไปบ้านในเนาะไปบ้านแม่ เพื่อที่จะไปหาน้องชาย เพราะว่าถ้ามานี่ เดี๋ยวแม่ก็จะขับรถมานี่ มันก็จะยุ่งยากให้จีขับรถไปหาแม่ดีกว่าเนาะไปเราไปกันเลยจ้าทุกคน
ขอจักรยานไปด้วย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปกันแล้วนะคะ
ลูกไป นะคะ
เราจะไปหาใคร
ขับรถ ไปหาปูนักชา
ไปหาปูนัทค่ะเนาะโอเคเรา
ก็ไลค์กดแชร์กดแชร์ค่ะ
ค่ะ
กิน
Arissara Channel
Arissara Channel นะคะบ๊ายบาย
โอเค ยังค่ะลูก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแม่จ๋านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแม่ขาแต่เราจะไปหาแวะซื้อกับข้าวก่อนเนาะค่ะ โอเคค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
แวะซื้อกับข้าว มาไว้ให้น้องชายนะคะ ทุกคนกับข้าว3 ถุง ซื้อกับข้าวสำเร็จ มาหอดแม่โอ้ยซื้อกับข้าวสำเร็จมาไว้ถาบักนัด บักนัดว่าสิมา <laughs> ตอนนี้แม่ตากผ้าอยู่เอาเฮ็ดประตูบ่บัดนี้ประตูกันมา เจ้าว่าฟังพุ่นมันสิบ่เข้าบ่แต่ว่าหากฟังพุ่นโดนๆเที่ยหรืออาจสิบ่เข้าเนาะตอนสิเข้าฟังนี่ ดีดีดีอยู่เอามาเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะ เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะแม่น แม่ <laughs> เลียนปรึด <laughs> เขากัน แม่นกันไว้โลด <laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดครัวเด้มันก็บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดไว้โลดสโนไปไหน นี่นี่นี่ผู้นึงนี่ยายแสงนี่นี่นี่เฮ็ดกันไว้เนี่ยนี่ไปแล้วไปแล้วกันไว้แม่ยายแสง <laughs> กันไว้ <laughs> เห็นว่าแลนตรุดเนี่ย มาน้ำสโน่หน่อย มาน้ำสโน่หน่อย เออวัยรุ่นไปใส่นี่วัยรุ่นไปซ่อมบอลบ่ลูก ซ่อมบอล มาแล้วพุ่นปูนัดมาแล้วปูนัดมาแล้ว เน่พุ่นเน่ เออ ปูนัดมาแล้วปูนัดมาแล้ว ปูนัดมาแล้ว พวนไปจอดพวน ไปจอดบ้านยายจอย มาแล้วเอาไปจอดบ้านยายจอยไปจอดบ้านยายจอย <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เออมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขี่รถป้ายแดงพุ่นเด้อ เอาเสียดเอายายจอยแล้วมันเสียดเอายายจอยแล้ว รถนะลูก เอ้ยพุ่น มาหอดแล้ว มาหอดแล้ว เบื้องหน้าเบื้องหน้าร้านน้องไส้พี่น้อง ไปฮับก่อน ไปฮับก่อนได้อิหยังมาไปฮับก่อนสวัสดีครับ ส่งบ้านดุงแต่ว่ามาฮอดถึงพ้นวิสัยโอ้ยบัดนั้นว่าเวลาหน่อยเวลาหน่อย
ได้อยู่บ้านนี่ก็เลยกลับไปอีกเนี่ย
บ่ครับผม
ฮะ บ่กลับ
บ่นี่หมายถึงกลับ
บ่กลับ
บ่กลับนอนพี่เป็นบ่
แม่น
เออ
เรียนอยู่บ้านนี่
บ่
เอากินของกันนะครับเด้อ
เอากินกินกิน
เอ๊ะก็ซื้ออัน ซื้อกับข้าวถ้ากับข้าวสำเร็จ
เอานี่
เอา พุ่นกินแล้วเดี๋ยวนะ
บ่เดี๋ยวซื้อไม่ก็ได้
บ่ไปพุ่นแล้ว
รถมาลูกรถมา
เดี๋ยวจะไปนู่น
รถมาไปรถมาเดี๋ยวให้สโน่รถก่อน อ๋อ รถใครอีกรถไอ้ยัน
มาส่ง
รถบ่าวยัน
คนสวยนี่หว่าทำไมกระดุมไม่ปิด
ประตูบ้านได้เปิดทางนั้น เออไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านโอ้คุณ ไปเออกระดุมออก กระดุมออกลูก ไปสโน่เลี้ยวมาทางนี้ลูกเลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยว มันติดเหรอถอยดักถอยดัก ถอยดัก เออไป ไปถอยดัก ไปถอยดักไป ไป ไป
ครับผมครับผม มาที่มันดง
หวัดดีอายันเออหวัดดีจ้าเอ้า <laughs> แน่ไม่เห็นว่าไม่เห็น มาเด้อกินข้าวเพิ่งมาบ่โอ้ยยายกวางต้น ไปลูกไป ไปเร็วๆ ไปไป โอ้เร็ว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 รถถอยรถถอย ไปเร็วเร็ว <laughs> ไปไป ไปไป แกล้งแกล้งเอาเปิดประตูลูก เอาไป ไป <laughs> อันเว้ากับยายแม่ บักนัดมา เห็นอยู่อันร้านขายของอยู่หน้าโรงเรียนรถบักนัดคักๆพ่อขี่มาจอดอยู่แม่ขอยว่ารถบักนัดมันคือบ่ลงจักแล้วคันมันมาคือบ่ลงว่าซั่น
มันคือบ่จอดมันคือบ่แวะมาหาแนว
นี่แนวกิน แต่ว่าเดี๋ยวสิหุงข้าว
ว่าไอ้ซื้อไอ้กินไม่ญี่ปุ่น
บ่
ว่าเดี๋ยวอยู่
เด้ซื้อข้าวแนวกินมานำ
ง่ายเป็นสาวตัวนี้
เดี๋ยวไป
มันคือสิเฝ้าแต่มัน
เออ
จอดบ่ลงคันว่าบัก
จังว่า
แต่ที่แรกว่าจะแกล้งอะนะ
แกล้งมันแกล้ง โอ้ดีใจดีใจ เบิ่งน้องไส้ยังตัวใหญ่ก็เอื้อย อุ้ยผู้เอื้อยกับตัวนี้หน่อยนึง
มันเนี่ยกินหลายเด้
สวัสดีครับยังลูก เออสวัสดีครับ
ผม
เนี่ยสวัสดีเพื่อนพ่อนัดด้วยลูก
ข้าวมากินด้วยกัน
ค่ะ เออบุญน่ะพ่อนัดซื้อของมาฝากเต็มเลย
หาทุเรียนมามี
โอ้บ่เอาก็ได้บ่เอาบ่มีก็บ่เอา ได้ซ้ำนี่ย่ายแล้วกันกี่ใจเราร้านมาหา
นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่ของใครวะนี่
นี่
ของใครวะนี่
ซุ่มนี่มักกิน
นี่
ชูชิ
เอออุ้ย
ดูเอานี่
มาเอาเร็วๆไม่กิน
นี่
หนูไม่ชอบผุนของเขามักเขามักแตงโม เขามักกินแตงโมป้าเอาน้ำมาให้เนี่ยไอ้พ่อนัดกินเที่ยว
เดี๋ยวเมื่อเช้าเขากินของเช้าหรือคนไหน
มากินพี่ก็ได้ มากินข้าวเช้า
มือน้องของน้องคายมาหรอ
อืม
รวม
พี่กันเดี๋ยวเทียนนั่น
นี่ก็ได้
เขาเทียน
เออ
เฮ็ดสู้กิน
เอาเมื่อเช้าเอาไปกินไม่กินของเช้าหรือ
ฮะ
ป้ายังไม่กิน
บ่มีเดี๋ยวแนวกิน
บ่มื้อไหม
อื่นบ่เออบ่มี
อยากกินหยังเอาเว้ามาติล่ะ
แต่ว่ามันกินดูไม่ได้มันตัวทำไม่ได้
เออกินหยังล่ะ
เขาสื่อเขามากินพี่
เว้าตอนนี้เลย
เขามันมีอยู่ล่ะ
เขามี เพราะว่าทางนี้กินง่าย
ไอ้ป้ายหนึ่งเขาไปก็ได้
เออ
เขาไปก็ได้
เออ
เดี๋ยวผม
ซื้อลาบเด้
ใช่
ไปซื้อ
ๆลาบเนื้อบ่เฮียนไผ
นี่เด้บ้านเฮานี่ลาบกับต้มนี่
เออ
นี่
หรือสันเดียวสิตื่นซื้อแต่เช้าเออแม่นแม่นข้างๆบ้านยายแดง
เออบ้านยาย
ข้างๆบ้านยายแดงซอยแรกมองอันมองก้อนมาโรงเรียน
เออว่าประมาณจะไก่2 โมงนี่ล่ะ
นั่นแหละ
2 โมง 2 โมงกว่าครับเกิน 2 โมง
บ้านยายน่ะ
เออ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 เดี๋ยวหนูสิไปซื้อสัน
แต่ว่าตรงไหนจะหามแท็กหรือถ้าแท็กคือบริษัทเห็นไหม
อ๋อ บ่มีแท็กดอก เด้ถึงเวลากินข้าวแล้วสโนกินข้าวค่ะ มองไม่เห็นกล้องเลยค่ำแล้ว
เอานะ
ค่ำแล้วมองไม่เห็นกล้องอร่อยไหมคะ
เรื่องพ่อเรื่องบ่อยผม
อร่อยไหมลูก เออคุณกินข้าวแรงคุณแม่ก็อยู่คุณ
เขาจะเอาไปดองยังก่อนเอา
นัดน้องไส้นั่งข้างๆนี่ละ
ไอ้ไทยบ้านเขาดอง
เอาเอายับมา
เนาะ
ยับมาทางพี่
ดองอันใด
เออ
เดี๋ยวที่เป็นโต
ยับมา
บ่ดองมากัน มะม่วงหาวนาวโหอะไรไทยว่า
พี่ไปส่งไปดู มาเที่ยวบ้านครับมาหาพี่สาวครับผม
น้องเนี่ย
อร่อย
อ่ะกิน
น้องชายมาหา เขาไปเบิ้งบ่ล่ะ
บัว
บ่
เบิ่งอยู่แต่ว่าพูดถึงว่าไอ้ผู้เราจบเกมเขาว่ากัน
ในช่อง YouTube นะคะ
เบิ่งอยู่เบิ่งเบิ่ง
ในช่อง YouTube
เขาพ่อเราบอแล้วครับ
เปิดแม่นั่นน่ะ
กับเขา
อันนั้นน่ะ
แคบหมู
เอาแม่แกหมู
แคบหมูนะพ่อกันเปิด
กับเขาวพี่น้องคุณกับเขาวหลายอย่างคืออย่างนี่มีหอดก้อยเห็ดขมจักแซ่บบ่แซ่บ
ต้ม
กินเลย ต้มจืด
เอาเลยกัน
ลาบหมู
ก้อย
ลาบหมู
ไม่
ก้อยนั่นเนาะกินหอยน้อยไง
ไม่จาน
เอาน้อยๆเต้นเหรอลูก
ไอ้หน้าไม่
เอาน้อยหน่อย
เอาไป
ถ้วยถ้วย
กินอันนี้เหรอ
มามีมันติดอะไร
ใช้เขาคือว่ามีเขาเจ้า เอามาอีกไหมยาย
เจ้าอยู่บ้าน
เอามาอีกเนี่ย
เจ้า
กินเลย
หนูแกะหามี
เออหนูกินเลยกินเลย
เลย
กินเลย
เอาเอา
ไอ้บ้องเจ้า
พอแล้วครับผมพอแล้ว
กินให้มันอิ่ม
กินให้มันอิ่ม
มาไปนอนบ้านมาเนี่ย
เออ
เงินเท่านี้กินเขาเนี่ย
ครับกินข้าวนี้นี่มันสอบสองสอบ เดี๋ยว
สโนกินข้าวเลยลูก
เดี๋ยวให้
พี่พ่อกันมาพูดเนี่ย
ยืดแขนยาว
ฝนมาตกจะไปกรีดยางเนี่ย
ๆยับเข้ามาสโน่ยับเข้ามา
อ่ะสโนกินข้าวอ่ะลูกอ่ะ
พุ่มคือว่า
สโนอ่ะอ่ะ
แม่
แบบนึงจะช่วยมากิน
บ่มีไฟกินเลยบัดนี้
ให้มันใหญ่กินน้ำอิ่ม
เดี๋ยวมื้อไหนแต่ว่ามันจะ2 โมงหรือ2 โมงนี้แต่ไม่เกี่ยวเขาบานอยู่
ไปเฮ็ดงานแบบจะม่องไปต้องของ
ไปมันจะ9 โมงกว่าเนี่ยนะครับ
โอ้กับมา
เลยบอกป่าแล้วไว้ขอแล้วหนึ่งเขาไว้
แซ่บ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 
เขาไว้
แซ่บจะโน่กินบอกหอยใหญ่เลย
หนึ่งเขาไว้
บอกหอย
หนึ่งเขาไว้แล้วก็ให้ป่าเราจะไอ้โทษบรรยากาศ
เดี๋ยวอันสิไปซื้อเนื้อมาไว้ให้มื้ออื่นเช้านะ
ลาบเลยเอาให้เขาเลย
เออ เดี๋ยวไปซื้อมาให้ตาเช้าหูจักอยู่ร้านอันย่ายอันข้างบ้านยายแดง
ไอ้ไม่ต้องมาซื้อมาหลายซื้อมากินของสองห้องซื้อพ่อ
เออ นั่นล่ะก็ลาบเลยล่ะให้เข้าเจ้าลาบเลยนะซื้อมากินกัน อู้ผุนกินหลายๆ กินไปหลายๆแซ่บบ่ก้อยเฮ็ด
เสียดิ
ของแท้กินบ่ปากบ่เว้าเอากินเลยเด้อ
แม่แม่
อืม
ของแท้
เอากิน เออ กินกิน
น่าเปิดเพลงเลย
เลยคะ
พ่อนัดเปิดเพลงแม่เขาว่า
มืดตื้อๆเลย แนมบ่เห็น มืดตื้อๆตื้อตื้อตื้อ
พ่อโน่กินหยังกินหอย มึงไม่
ที่แอบว่ะ
พลัง
ไปแล้ว กินข้าวอิ่ม กินข้าวอิ่มสิบเงื่อแล้ว
กลับมานะครับผม
ครับ เดี๋ยวไว้พ่อ
กลับนะครับ
เออ
โอเคไป
แซ่บหลายใช่ไหม
แซ่บหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นเอาแซ่บก็นี่อีก อันนี้ยัง
ผมกินหอย
แม่น นี่บักหอยยังยังอีกอยู่
ผู้เดียวนะ
อันห่อไปกินอีกบ่ท่าน
มันเบิดล่ะนี่
บ่ครับ
เอาอันนั้นไปจิ้มกินอยู่บ้าน ไปจิ้มกินเล่น
พอแล้วครับ
พอแล้ว เบิ่งกับข้าวคุณ
กินจน
กับข้าวเต็มอยู่
ปกติผมกินข้าวมื้อละครับ
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแซ่บกว่านี้อีก อันนี้ยังว่าบ่ค่อยแซ่บปานใด
มื้อมากินก้อย เกี่ยวก้อยขมบ่
เอาก้อยขม
ก้อยขมแล้ว
ก้อยขมซอยจุ
ว่าจะเป็นใน
ต่อยมาแล้ว
อาหารบ้านเฮา
อิหยัง
เออ อาหาร
เจ้าต่อยนี่เด้อ แต่เช้าๆเด้อ ต่อยมาแล้ว
ต่อยมาไว้แล้วหั่นน่ะ
อาหารบ้านเฮานี่
เออ
แซ่บเบิด แนวที่ผมมัก
ว่านั่นก็เฮากับเผาไฟแล้วก็พริกๆแล้วก็
แนวที่ผมมักก็มีซุปบักเขือ
เออ
กับเมียก็
เฮ้ย มัก
ปลาซิวเอาบ้านเฮาเนี่ย เอามาอ๋อใส่หม้อ
ใส่ละมึง มึงบอก
พอครับเด้อ
มึงบอกพ่อลุงเหรอแม่นบ่
บอกแล้ว บอกแล้ว
บอกแล้ว
บอกแล้ว
พุ่นแล้วยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น เอิ้นแล้วยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่นว่าบักนัดมึงมาแล้วบ่ว่าซั่นว่า เออ แล้วยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่นเห็นบ่
เพราะว่าไอ้ก่อนจะมาปุ๊บ ไอ้ผมบอกแล้วว่าเออลุงมาเล่นแล้ว มาหาแล้ว ก่อนจะกลับคนลาวแล้วเมื่อเช้าไม่กินเขา ไม่กินเขาแล้ว
คนลุก
เออ
เราก็อยู่นี่ล่ะ เราบ่ได้ไปไสดอก เราบ่ได้ไปไส เราก็เฝ้าลูก เฝ้าหลาน เฝ้าเมียอยู่นี่ล่ะ <coughs> เด้ พ่อตู้พุ่น พ่อตู้ พ่อตู้ยายเราล่วง
ยายเราไป
พ่อ ลูกพ่อ
อันนี้ เออ ตาทวดหนู
ใช่ ปู่ทวดสโน ปู่ทวดสโน ไป
ครับผม
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิเฮ็ดอันแนวกินแซ่บๆมา
ลุงมาใส่ได้ไปใส่ผม
เออ ให้ยาย ให้เจ๊ปุน
ไปแล้วป้า ไอ้บอกลุงแล้ว
อันนี้
เออ อยู่ไหนก็ไม่รู้ลูก
ครับ ไปนอนอยู่บ้าน เดี๋ยวมื้อเช้าไปกินข้าวนำ
ยายจอยคือมาช้าแท้
เออ
เราเฮ็ดเวียกหัวกะแล้ว เออ เราเฮ็ดเวียกหัวกะแล้ว
ครับผม ขอบคุณครับ
เออ ไปขับรถดีๆ
ไปขับรถดี
เดี๋ยวมื้ออื่นมีทั้งลาบ มีทั้งต้มพุ้นล่ะ มื้ออื่นเดี๋ยวสิเอาจัดมาให้ นึ่งข้าวไว้ท่า
2 โมงเช้าเด้อ 2 โมงเช้าเด้อ
เออ
เฮ้ย สิตื่นบ่บัว 2 โมงเช้ามานะ
เว้ย มันตื่นง่ายเด้อยาย มันตื่นเร็วอยู่เด้อน่ะ เออ มันตื่น มันตื่นนั่นอยู่
ไปนอนทุ่ง ไอ้นอนพอวะ
ไปนอนนำพ่อบ่ว่าซั่น ไปแม่
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมาพร้อมกัน
บ่ เดี๋ยวพ่อสิกวน
แม่ เดี๋ยว
เอาไป
ไปบ่ไปนอนนำ
เดี๋ยวมาพร้อมกันเร็ว
บ่ไปว่าซั่น
บ่ไป
บ่ไปดอก เอาไปนอนนำปลาท่มเขา
มันบ่มีเน็ต
บ่
เออ
เออ
มันบ่มีเน็ต
โอเคจ้า
มันมีแอร์อยู่ แต่ว่าบ่มีเน็ต
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เว้าปานว่าสิไปยาวเนาะ ปานว่าบ่พ้อกันอีก มื้ออื่นเช้าก็สิมาอีกอยู่ อัน โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะ น้องชายมาเล่นนำ กินข้าวอิ่มแล้วแล้วนี่ กินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันเมี้ยนพาข้าวต่อบาดนี้ ให้ยายแสงกินอิ่มก่อน ยายแสงกินอิ่มแล้วก็สิเมี้ยนพาข้าว ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมพี่น้อง
ยายแสงกินข้าวอยู่แล้ว
ส่ำนี้ล่ะจ้ะ บาย บ๊ายบาย
เด็กจอยกับ
เจอกันพรุ่งนี้